สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่อง YouTube นะครับ Fishing Camp Style ผู้กอง คือเก่าอีกเช่นเคยนะครับคลิปสไตล์ผมก็เป็นแนวแคมปิ้งตกปลานะครับ สาระความรู้เกี่ยวกับความบันเทิงเกี่ยวกับการไปพักผ่อนตกปลาหาแนวกินแนวอยากนะครับ ตามสไตล์ผู้กองเนาะบ่ต้องคาดหวังหยังหลายนะครับ ได้มากะเฮ็ดกินบ่ได้กะเฮ็ดกินคือเก่านะครับก็ขออนุญาตนะครับเด้อเปิดตัวช่องใหม่นะครับ ช่องน้อยๆช่องนี้นะครับให้กับผู้ที่ต้องการเข้ามารับชมนะครับ แนวสไตล์การ outdoor นะครับ ของผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อนะจะได้รับการติดตามเพื่อผมได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆลงไปต่อจากนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำด้วยครับเด้อรักกันน้อยๆแต่นานๆว่าซั่นว่าครับฝากเบิ่งตามไลฟ์สไตล์ผู้กองต่อไปนะครับก็คลิปต่อๆไปผมก็สิพยายามปรับปรุงเฮ็ดให้มันดีขึ้นนะครับ เพื่อสิได้มีคลิปดีๆหรือสาระความรู้ต่างๆนะครับการไปพักผ่อนของผมนะครับ ต่างๆสถานที่เนาะตามไลฟ์สไตล์คนลุยๆมุนอุ่ยปุ้ยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเด้อเดี๋ยวรับชมต่อไปนะครับบรรยากาศอ่างเก็บน้ำเขาจุกนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ หมายเดิมของเรานะครับ สวัสดีครับ ช่วงยามเย็นของเขาจุกนะครับปลาบ่กินเลยครับมื้อนี้ทั้งวันเอาบรรยากาศละกันนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศยามแลงกันเด้อครับเด้อเขื่อนเขาจุก สวยงาม สวัสดีเช้าวันที่ 3มีทะเลหมอกให้ดูด้วย อ่างเก็บน้ำเขาจุก โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง ทะเลหมอก มาจังได วิวหลักล้าน ราคาหลักร้อย ครับผม Fishing แคมป์ style ผู้กองครับผมก็ มาถึง วันที่ 4 แล้วครับ เรียบร้อย ฝน เละเทะนะครับ แล้วก็ ปลาก็ พอได้ทำกินนะครับ แล้วก็แบ่งๆน้องๆไปทำเป็นกับข้าวนะครับ ก็ ถือว่าชุ่มฉ่ำกันไปมื้อสุดท้ายนะครับเนาะพี่น้อง ฝนดันมาตกพอดีบัดนี้กำลังสิเมื่อบานเก็บของก็ ขออนุญาตนะครับ ปิดคลิปนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดเป็นกำลังใจกดกระดิ่งกด Subscribe กดแมงทุกอย่างนะครับเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจผมแน่เพื่อจะได้มี กำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับอาจสิถูกใจแน่บ่ถูกใจแน่ก็ขออภัยไว้เด้อพี่น้องเด้อครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับติดตามจนมาถึงท้ายคลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าเด้อครับพี่น้องเด้อคอยติดตามไว้ว่า สไตล์ผู้กองสิไปแบบไหน ที่ไหนอย่างไรนะครับ ก็ขออนุญาต ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ